สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Baltic Aquascaphe Titanium เรือนนี้กันนะครับ แบรนด์ Baltic เนี่ยถือว่าเป็น micro brand ที่เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เริ่มมีline up นาฬิกาที่น่าสนใจมากขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะครับ โดยที่ตัวแบรนด์เองก็เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนะ ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ได้รีวิวนาฬิกาของแบรนด์ Baltic ไปหลายเรือนแล้วมากๆนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าหนึ่งในนาฬิกาที่ดีที่สุดของแบรนด์แล้วก็ทางแบรนด์ไม่ค่อยได้โปรโมทเท่าไหร่อ่ะผมว่ามันคือเรือนนี้เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาดำน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะครับที่ใช้ตัวเรือนเป็นไทเทเนียมนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางแบรนด์เขาจะโด่งดังมาจากนาฬิกาดำน้ำที่แบบตัวเรือนเป็น steel นะแล้วก็หน้าตาเนี่ยดูไปทางวินเทจดูไปทางย้อนยุคหน่อย แต่ตัวเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ดูทันสมัยดู modern ที่สุดของทางแบรนด์เลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้เราจะมาลง detail เรือนนี้กันนะว่าทำไมผมถึงคิดว่าเรือนนี้น่าซื้อน่าใช้ที่สุดเรือนหนึ่งของทางแบรนด์เลย อันดับแรกเนี่ยเรามาดูที่หน้าปัดกันก่อนนะครับตัวหน้าปัดเนี่ยด้านในก็จะมาแนวนาฬิกาดำน้ำทั่วไปนะครับ แต่อย่างแรกเลยนะที่เพื่อนๆจะเห็นเนี่ยคือความโค้ง ความอ่อนช้อย ความมนของตัว marker ต่างๆเนี่ยปกตินาฬิกาดำน้ำนะถ้าเกิดมี marker ด้านบนเป็นสามเหลี่ยม มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบตัดๆอะนะครับเป็นสามเหลี่ยมที่มันเป็นเส้นตรงชัดเจนมากๆ แต่ตัวเนี้ยเพื่อนๆสังเกตดูนะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมที่มีความแบบอ้วนๆนิดนึงอะซึ่งมันทำให้ตัวนาฬิกามันดูน่าสนใจและดูมี detail มากขึ้นนะครับส่วน marker ด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยที่ปกติมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบตัดๆหน่อยใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยเขาก็จะมาเป็นแนวๆแบบอย่างเงี้ยเหมือนเป็นวงรียาวๆยืดๆอ่ะซึ่งมันก็จะดูมีความอ่อนช้อยดูเข้ากับ marker สามเหลี่ยมได้ดีนะครับทรงมันดูน่ารักมากเลย แม้แต่เข็มวินาทีนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูทรงเขาว่ามันจะมาแบบอย่างเงี้ยมนๆกลมๆอ่ะซึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของหน้าปัดนี้เลยนะครับที่แบบมันทำให้ความดุดันความลุยความแบบแข็งๆของนาฬิกาดำน้ำที่เราพบเจอทั่วไปอ่ะมันดูอ่อนช้อยขึ้นดูสบายตามากขึ้นมากๆนะครับอันนี้เป็นดีไซน์หนึ่งที่ผมว่าทำได้ดีมากนะ ส่วนตัว lume ก็เป็น Super Luminova BGW9 นะครับเข้าที่มืดนี่คือเรืองแสงขึ้นมาวาบอลังการอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็น standard มาตรฐานนาฬิกาดำน้ำเลย ด้านล่างเนี่ยจะมีเขียนชื่อรุ่นไว้นะครับว่าเป็น Aquascape หรือว่าจะอ่านว่า Aquascaphe ก็ได้นะครับ วัสดุเป็นไทเทเนียมแล้วก็สเปคการกันน้ำเนี่ยระดับ top เลยนะ 300 เมตรนะครับ เรียกว่าเอาไปลงดำน้ำจริง ทนน้ำทนแบบได้สบายมากๆนะครับ ส่วนหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีลาย sunburst อะไร ส่วนตัวกระจกเนี่ยจะเป็น sapphire crystal ที่มีความโดมนูนขึ้นมาสูงมากๆแบบนี้นะครับ เวลาหมุนก็จะเห็นความเบี้ยวความแบบ distortion ความเล่นแสงที่มันค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ของนาฬิกาสไตล์นี้เลย ซึ่งการตัดแสงเนี่ยก็อาจจะยังทำได้แบบไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่อยากให้ดูนิดนึงนะตรงเวลามันสะท้อนแสงเนี่ย เราจะเห็น layer การซ้อนกันเป็นชั้นๆนะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือไฟดาวไลท์ที่อยู่ในห้องผมนะครับ คือปกติมันมีดวงเดียวนะ แต่ว่าพอเรือนนี้มันสะท้อนแสงเข้าไปอ่ะ มันจะชิ่งลงไปเหมือนเป็นประมาณ 4 ชั้นน่ะ ซึ่งแบบมันเป็นมิติที่ค่อนข้างจะดูลึกลับดูแบบเหมือนหน้าปัดนาฬิกามันมีความจม มีความลึกมากกว่าปกติ อารมณ์เหมือนกับว่ามีน้ำมาซ้อนกันในหน้าปัดหลายๆ layer อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้หน้าปัดทำออกมาน่าสนใจมากนะ ส่วนตัวขอบ bezel เนี่ยก็ดีไซน์มาดีมากนะครับ คือขอบ bezel ด้านนอกเนี่ยจะเป็นขอบหยักที่แบบหยิบจับ grip แบบได้ดีมากๆนะครับ คือสัมผัสนี่แบบ feeling ดูแพงดูมีราคามากๆ แล้วก็ตัว bezel insert เนี่ยจะมาแบบเป็นด้านๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีขอบด้านในแบบนี้ด้วยนะ เหมือนเป็นการตีกรอบไว้ด้านในด้านนอกสีเทาๆเงินๆ ภาพรวมหน้าตาถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ส่วนตัวเคสเนี่ยแน่นอนว่าพอเป็นไทเทเนียมก็จะเป็นการขัดด้านมาซะเยอะนะครับ สังเกตดูว่าเรือนนี้แทบไม่มีการขัดเงาเลยนะ เพราะว่าไทเทเนียมโดยปกติเนี่ยขัดเงามันจะลำบากหน่อยนะครับ แล้วก็คนส่วนมากก็จะคุ้นเคยกับเคสขัดด้านของไทเทเนียมมาอยู่แล้วนะ ส่วนเรื่องความเนี้ยบความคมนี่คือสุดยอดอยู่แล้วนะครับ Baltic ทำตรงนี้ได้ค่อนข้างจะดีไม่มีปัญหาอะไร ส่วนด้านขวาเนี่ยแม่นยมก็มีรูปตัว B มาแบบนี้นะครับ เป็นโลโก้ของเขา ฝาหลังก็ประมาณนี้นะครับ ฝาหลังดีไซน์เท่มากนะ คือเวลาจะเปิดเนี่ยต้องหาพวกอุปกรณ์ที่แบบมันลงล็อกตรงเนี้ยนะครับในรูพวกเนี้ยแล้วก็มาเกลียวออกนะครับ ฝาหลังมาเรียบๆเลย แล้วก็รอบๆเนี่ยมีสเปคบอกไว้นิดหน่อยนะครับ เรื่องการกันน้ำเรื่องชื่อรุ่นอะไรต่างๆนานาก็นิดหนึ่งนะ ส่วนขนาด case size ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราวัดจากตัวขอบอย่างเงี้ยมันจะออกมาประมาณเกือบๆ41 มิลนะครับ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 13.3 มิล แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้หนามากนะ มันแบบไปหนาตรงกระจกที่มันปูดขึ้นมาเยอะนี่แหละ ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 46.8 มิล ซึ่งจุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงที่เวลาเรามองจากด้านข้างตัวเรือนนะครับ เราจะเห็นว่าตรงขอบ bezel อ่ะมันค่อนข้างจะกินพื้นที่ตัวเรือนเยอะนะ คือหมายความว่ามันเลยออกมาจากตัวเรือนประมาณนึงเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราวัดจากตัวเคสจริงๆนะ ถ้าเกิดเราแบบไม่รวมตัวขอบ bezel ที่มันยื่นออกมานะ ขนาด case size เขาอ่ะมันจะตกอยู่ประมาณ 37 มิล 38 มิลเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็หมายความว่าเวลาเราใส่ใช้งานเรือนนี้เนี่ย ความรู้สึกของเราอ่ะ เวลามันอยู่บนข้อมือนะ ถ้าเกิดเราไม่มองนาฬิกาเนี่ย มันจะมีความแบบพอดีพอดี มีความ fitting เนี่ยพอๆกับนาฬิกาประมาณ 38 มิล ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับข้อมือเล็กๆนะครับ แต่ว่าเวลาเรามองจากนาฬิกาด้านบนอย่างเงี้ย มองจากหน้าปัดเข้าไปอ่ะ เราก็จะเห็นขอบ bezel ที่มันใหญ่เลยตัวเคสมา แล้วก็ทำให้มันรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่มีขนาดใหญ่ oversize ได้อยู่ ระดับเดียวกับนาฬิกา 41 มิลนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นนาฬิกาเรือนใหญ่เรือนหนึ่งที่ดีไซน์ออกมาให้ใส่ได้ทุกขนาดข้อมือจริงๆนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากๆเลยนะ ส่วนน้ำหนักเนี่ยด้วยความที่เป็นไทเทเนียมนะครับ ก็เบาลงเยอะเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 67 กรัมเท่านั้นนะ ซึ่งนาฬิกาดำน้ำ 300 เมตรเนี่ย แล้วน้ำหนัก 67 กรัมนี่ผมแทบนึกไม่ออกเลยนะครับว่ามันจะมีเรือนไหนในตลาดได้อีกนะครับ อันนี้คือเบาใส่สบายมากจริงๆนะ ส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็นสายยางนะครับแบบ Tropic Strap นะ ซึ่งเวลาเราซื้อเนี่ยเราสามารถสั่งได้แบบเป็นสายสั้นกับสายยาวนะครับ อันนี้ผมแบบสั่งเป็นสายสั้นมา ซึ่งเอาจริงๆก็ยาวประมาณนึงแล้วนะ อันนี้ไม่ค่อยสั้นมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็น Tropic Strap เนี่ย รูมันจะเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกใส่ได้แบบสบายมากๆเลยนะครับ สายก็ถือว่าโอเคมากนะครับ มี Quick Release มาด้านหลังให้ แล้วก็มีโลโก้ให้ตรงนี้นะ มีช่องระบายเหงื่อระบายน้ำได้ดีมาก มาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับ ผมใส่รูประมาณนี้ ซึ่งเอาจริงๆนะ ด้วยความที่แบบมันเป็นรูเยอะมาแบบนี้ เพื่อนๆสามารถขยับเข้าได้อีกแบบเต็มที่เลยนะครับ คือจะเอาแบบสุดทางเลยก็ได้นะ แต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีใครใส่รูสุดท้ายละนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนข้อมือเท่าไหร่ผมว่าใส่เรือนนี้ได้สบายเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนข้อมือใหญ่จริงๆอ่ะ มันก็มีสายแบบยาวให้สั่งด้วยนะ คือแบบเขาก็คิดเผื่อมาเยอะเหมือนกันนะครับ อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลย คือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในเรือนนี้คือเรื่องของสีเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำเงินที่แบบมันมีความตุ่นๆหน่อยอ่ะไม่ได้ดูน้ำเงินจัดมาก แล้วก็สายเขาอะมันเป็นน้ำเงิน navy เข้มๆเลยอะซึ่งมันเข้ากับตัวเรือนเข้ากับขอบ bezel ดีมากเลยนะครับ ซึ่งสีประมาณแบบนี้ผมว่าแบบมันใส่ง่ายนะ มันสามารถใส่ไปทำงานก็ยังได้นะครับ เพราะว่าสีสันมันยังดูเรียบร้อยอยู่อะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นนาฬิกา diver ชนิดที่มันไม่ได้ดูแบบ diver มากเกินไปอะคือขอบ bezel มันก็ไม่ได้หยักมากแบบเป็นแหลมๆ ดูมีความเป็นมุมเป็นเหลี่ยมเป็นสันที่มันชัดมาก หน้าปัดด้านในมันก็ไม่ได้ดูลุยหรือว่าดูแบบมีความแข็งกระด้างขนาดนั้นนะครับ ด้วยความที่เขาเล่นเป็นวงกลม เล่นเป็นวงรี สามเหลี่ยมอ้วนๆมา มันก็ดูแบบน่ารักขึ้นดูสบายมากขึ้น ดูมีความเป็นนาฬิกา casual มากขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าสเปคเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่ากันน้ำประมาณ 300 เมตรเนี่ยมันแบบสเปคระดับจริงจังได้เลยอะ่ะ ดังนั้นถือว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำที่มันดีไซน์มาเพื่อให้มันใส่ใช้งานในชีวิตจริงได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ใช้งานทั่วๆไปแบบต้องการความ clean ความมินิมอลความเรียบร้อย เรือนนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ ส่วนตัวเครื่องของเรือนนี้เนี่ยเขาก็ใช้เป็นเครื่องของ Miyota นะครับ 9039 นะ ก็เป็นเครื่องที่ standard มาตรฐานค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ แล้วก็การสำรองพลังงานเนี่ยทำได้ประมาณ 42 ชั่วโมง เม็ดมะยมก็เป็น screw down crown นะใช้งานง่ายๆนะครับ ช่องวันที่ไม่ได้มีมาให้นะ ก็ดึงออกมาก็ตั้งเวลาได้อย่างเดียวนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้นะจากเว็บไซต์ของ Baltic เนี่ยขายอยู่ 710 ยูโรนะครับ คูณเป็นเงินไทยเนี่ยตกอยู่ประมาณ 27,000 กว่าบาท แล้วก็เวลาสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าจะมีภาษีนำเข้านะครับ 5% แล้วก็ VAT อีก 7% บวกบวกขึ้นไปมันก็จะเป็นประมาณ 30,000 บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงราคาที่โอเค อาจจะยังไม่ได้เป็นนาฬิการาคาถูกมากระดับ 10,000 20,000นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับเรื่องสเปค แล้วก็เรื่องของวัสดุที่ได้เนี่ย ความเป็นนาฬิกาไทเทเนียมกันน้ำ 300 เมตร แล้วมันเบาสบายขนาดนี้ แล้วก็เรื่องหน้าตาที่มันดูมินิมอลดูเรียบร้อย ดู clean มากกว่านาฬิกาดำน้ำทั่วๆไปที่เราเจอในตลาดอ่ะ ผมว่าเรือนนี้เป็นหนึ่งใน choice ที่ดีมากๆ อันดับต้นๆของ Baltic เลยนะครับ ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปกดซื้อผ่านเว็บ Baltic ได้นะครับ อันนี้ต้องซื้อเองผ่านต่างประเทศนะ ในไทยน่าจะยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ